สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่หมูก็จะพามาแนะนำร้านข้าวแกงร้านดังย่าน หลังวังบุรพานะครับหน้าโรงหนังควีนเก่านะครับ ชื่อว่าร้านข้าวแกงตาเหน่ง ร้านข้าวแกงตาเหน่งเนี่ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะหยุดวันจันทร์วันเดียว นะสงกรานต์ก็เปิดขายอยู่นะครับ ตามมาดูเลยครับว่าข้าวแกงตาเหน่งเขามี กับข้าวอะไรบ้าง แต่วันอาทิตย์เนี่ยทำประมาณ สี่ห้าสิบ อย่างครับ
นี่เป็นห้าสามแปด
เดือดๆเลย
สามตัวตรงเลย
กดสีเขียวกดตับไปเลย
วันนี้งบจะหมดไว้เนี่ยใช่ครับ สี่ศูนย์เจ็ดป่ะสิบ
เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยแปดสิบ
ใช่ไหม
นี่แกงหมูนะ
เยอะรู้จักแรงเนอะ
สองหกกับบวกร้อยสี่สี่ร้อยเลย
มีแกงลูกชิ้นปลากาย
เอาปลาดุก
ผัดปลาไหล ผัดวุ้นเส้น พะแนงเนื้อพะแนงหมู ผัดปลาไหล นี่มามากับข้าวมาใหม่แล้วนะครับปลาดุกผัดเผ็ดนะฮะปลาดุก
บอกเขาจานออกเว้ย
ห่อหมกด้วย มีกับข้าวเยอะมากเลยโดยเฉพาะผัดปลาดุกผัดปลาช่อนผัดเนื้อผัดกบ แกงหมูแกงไก่แกง เนื้อแกงลูกชิ้น มีครบเลย ขายอยู่ที่หน้าโรงหนังเก่าควีนนะหลังวังบุรพา ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง หยุดวันจันทร์วันเดียวครับ นี่ก็แกงจืดมะระซี่โครงหมู
พูดไปแล้วไงสี่ห้า
เออก็ถูกแล้วไง
ไหว้ด้วยสิ
นี่ผัดสายบัวนี่
เออ
เท่าไหร่อ่ะหล่นหมดแล้วอะไรน่ะ เท่าไหร่อ่ะ
หมูผัดสตอ
เท่าไหร่
ผัดปลาหมึกเนื้อผัดหอยผัด หมูสับใบกะเพรา ผัดกะเพราไก่ มีน้ำพุงปลาช่อน
เอาไว้ก่อนเลย
กุนเชียง
พี่
มีปลาทอด ผัดหอย
พี่เอาเชียงสองอัน
ไก่ทอด
พี่ตาของคุณเชียงคุณสองอันนี่
เนื้อใช่ไหม
นี่ก็
ผัดเนื้อรอรอแป๊บนึง
กะหล่ำบรอกโคลี่ผัดเต้าหู้ แบะชายหมูสับ นี่เป็นไข่ดาวเป็ดนะฮะ
ข้าวเหรอ ข้าว
คุณคุณคุณปลาช่อนเนี่ยโอ้ มาคนเดียวมันกินไม่ได้มันกินไม่หมด ไม่หมดครับมันเยอะ มันต้องกินหลายอย่างนี่ปลาดุกนี่ปลาช่อนผัดเผ็ด
พอดีนะคะ ไก่สองเนื้อสองค่ะ มาด้วยกันเหรอคะ มากับเฮียเหรอ ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เฮียเนี่ยมาด้วยกัน
เนี่ยกับข้าวร้านตะเหน่งนี่เพิ่งเสร็จ ใหม่ๆเลยสามสี่สิบอย่าง สวัสดีครับพี่เหน่ง นี่ครับข้าวแกงร้านตะเหน่งนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ทำกับข้าวประมาณสักสี่ห้าสิบอย่างได้นะฮะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า สอง หก หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สองนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง